สวัสดีค่ะ มื้อเช้าวันนี้เราจะเป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชไข่ แล้วก็มีอะโวคาโด แล้วก็มีหมูหยองข้างในนะคะ แล้วมีน้ำพริกเผานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมากินกันนะคะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ อันนี้เพื่อสุขภาพจริงๆ กินกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ชีสด้วยนะคะ มื้อเช้าง่ายๆค่ะ อร่อย สุขภาพดี ไม่มีน้ำมันนะคะ เพราะเราใช้เตาเทฟลอนนะคะ กระทะเทฟลอนนะคะ ไก่หยอง มันไม่ใช่หมูหยองนะคะ ไก่หยองเราก็ทำเองนะคะ